บไปเซ็ตเหลืออะไรก็รีบเถอะพี่อยากจะอะไรเข้าชนะอะไรก็เอาอะไรแล้วแต่เลย
เอาอะไรอ่ะไอ้ที่มัน
แต่อยากคุยก่อนไม่ก็เมื่อกี้พี่เปาก็โทรหาผมนี่ถูกไหมล่ะ
คุยมันคุยได้แต่เลื่อนตีไหมล่ะเลื่อนตีได้ไหมล่ะอย่างนั้นน่ะถ้าเลื่อนตีได้เอาจะคุยเพราะมันแข่งกับเวลาพี่ต้องไปเอาคนเข้าแก๊งนี่มันโดนใบ
เดี๋ยวรอพี่เกตแป๊บนึง
เอาไงอ่ะเลื่อนตีได้ไหมล่ะ
ไม่ก็คือ
เลื่อนตีเลื่อนตีเลื่อนตีฮัลโหลซอ
ฮัลโหล
มันเลื่อนตีได้อยู่แล้วแต่ว่าหมายถึงว่า
เบลล่าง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 เบ
มาตีได้ตอนไหนพี่เกตแป๊บนึงแป๊บนึงถาม
พี่เกตพี่พี่พี่เกตพี่พี่
ล่างเบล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 ล่าง
ก่อนเลยมามาตีได้ตอนไหน
ไม่
ไอผม
เสร็จแล้วเสร็จ
เราเรา
ก็อยู่นี่พี่จะกลัวเรื่อง
แล้วเรียบร้อยแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เราเราก็เลื่อนเลื่อนตีก่อนก็ได้
ตีอะไรผมไม่ได้โฟกัสเรื่องตีแล้วนะจริงๆแล้วอ่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่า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 
คืองี้น้อง เอาไงก็คือน้องมันโดนโดนเรียกไปแล้วสองคน
คืออะไรพี่
คือคือตอนตั้งแต่ที่พี่เกตที่พี่เกตพูดได้ฟังก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของคุยกับรามอ่ะที่ตอนนั้นเราคุยกับที่ที่เราคุยกันอ่ะกับพี่เกต
ใช่ที่เหมือนที่เราคุยกันอะตอน
อ่ะกูคุยกับพี่เกตไปแล้ว
อ่ะ อ่ะพี่คุยว่าไง
ใช่ใช่
เดี๋ยวคุยก็มีอะไรคุยกันก่อนไง ถูกไหม
ใช่ใช่
อันนี้มันมัน
แล้ว
มันคืออะไรอ่ะผมผมก็งงไงอะไรจะโดนใบ
ก็ก็คือน้องอ่ะสองคนมันโดนเรียกไปแล้วตอนเนี้ย พี่ไม่รู้เหมือนกันยังไง มันไม่เหมือนที่ที่คุยไว้ไงที่เราคุยกันไว้ใช่ปะล่ะพี่ก็เลยอยากว่า
ก็ใช่อันอันนั้นอ่ะผมไม่รู้ผมบอกไปแล้วว่ามีอะไรอ่ะบอกกันก่อน เดี๋ยวผมตัดสินเอง ผมบอกน้องในแก๊งไปแล้ว อันนั้นเขาเรียกไปทำอะไรอ่ะ อันนี้อันนี้ไม่รู้จริงๆนะ ผมก็ยังไม่รู้เรื่องเลย พูดได้ไหมถ้าพูดไม่ได้ผมจะปิดเสียง
คือมันมันพูดได้พี่มันก็เป็นเรื่องของไอ้รามถูกไหมล่ะ
ไอ้รามมันก็โดนแบนไปแล้วไม่ใช่หรอ อ๋อมาคุยเรื่องไอ้รามถูกไหมพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่มันก็คือทั้งหมดนะนะตอนเนี้ย
เออคือเรื่องอะไรพี่พูดให้แบบให้พี่เข้าเข้าใจหน่อย คือมันคือเรื่องอะไร หรือว่าพูดไม่ได้พิมพ์ได้ไหมอ่าพิมพ์พิมพ์ข้างนอกได้ไหม
อ่ารอแป๊บ
อ่ะ ไอ้เขือมันนี่
ไม่เห็นมีอะไรเด้งมาเลย ไม่เห็นมีอะไรเลย
อ่ะเห็นยัง
กูรีหน้าเฟซแป๊บ ไม่มีอ่ะมึงพิมพ์มาในไหนอ่ะ พี่เกตพิมพ์มายังอ่ะ
ไอ้ตั้มป่ะไอ้ตั้มพิมพ์มาตั้ม
ไม่มีนะ ไม่เห็นมีอะไรเลย
คุยเลยนะพี่เกตอ่ะก็คือก็คือพี่เรียกพี่เกตไปคุยถูกถูกไหมก่อนหน้านี้เรื่องคือเรื่องของก่อนหน้านี้
ใช่ก็มีมีอะไรก็มาคุยกันก่อนอ่ะ
อ่าแล้วแล้วทีนี้เรื่องเรื่องของของเราอ่ะที่มันเป็นเก่าๆอ่ะมันเราจะไม่ไม่ยกขึ้นมาพูดไม่ไม่ยกขึ้นมาแล้วแต่แต่ทำไมตอนเนี้ยมันมันเกิดขึ้นแล้วล่ะ
อ่ะ คือเกิดขึ้นยังไง
พี่
ใครเอากล่องไปพูดไม่ไม่มีใครเอาไปพูดนะ
พี่ไปถามคนในแก๊งพี่อันนั้นผมจะรู้ได้ไงว่ามันเกิดจากอะไรแต่ว่าพี่พี่เกตตอนนั้นพี่คุยกับพี่พี่ตอดว่าอะไรเรื่องเก่าๆเราจะไม่ไม่อะไรขึ้นมา หรือว่าอะไรนะบ้างนะพี่พี่เกตพูดดิ
ก็คือเรื่องเรื่องนั้นเรื่องเก่าคือไม่มีอะไรเลยแล้วก็คือตัดไปเลยตัดหมดเลย
ไม่ คือกูคุยกับพี่เกตอะประมาณประมาณว่าถ้ามีอะไรอะต่อไปเนี้ย
อ่า
คุยกันก่อน
ก็คุยกันเออตอนกับ
ไม่
เออ
พี่คุยกัน
แล้วแล้วผมก็เลยบอกแล้วแล้วมันก็มีอีกวรรคไออีกตอนนึงก็คือที่หมายถึงว่าเรื่องเก่าๆอ่ะเราจะไม่ยกขึ้นมานี่กันแต่แต่ตอนเนี้ยคือมันมันไม่มันมันลามไปถึงเรื่องเก่าๆแล้วนะ พี่ไปถามน้องในแก๊งพี่อ่ะ คือหมายหมายถึงว่ามันอยากจะเล่นลากเลือดกันอีกแล้วใช่ไหมที่ผมแค่ถามแค่นั้นเอง
ไม่มีครับพี่ไม่มีครับ
เพราะว่าพี่คุยกับพี่เกตแล้วอ่ะพี่ก็พี่ก็รู้เพราะตอนนั้นพี่ก็คุยกับพี่พี่เกตถูกไหมล่ะ
อันนั้นอ่ะพี่รู้อันไหนพี่ตอบว่าพี่รู้อ่ะพี่รู้
อ่าแล้วแล้วพี่พี่ตอนก็รู้เนี่ยว่าที่พี่ขอพี่ขอกับพี่เกตไว้ก็คือเรื่องเรื่องเก่าๆมันก็มีแต่ว่ามันก็ให้เราให้มันจบกันถูกไหมล่ะ
ไม่เรื่องเก่าๆคือเรื่องอะไรพี่พูดมาเลยดีกว่ามั้ย
ไม่ก็คือที่คุยกันกับที่คุยก็คือจะไม่จะไม่เล่นเล่นบายการไม่ว่าอะไรก็ตามคือพี่คุยกับตอนเรียบร้อยแล้วอ่าใช่
เออ มีอะไรอ่ะคุยกันก่อนเพราะเขาคุยกันเมื่อวานก่อนเมื่อวานนี้
เออก็คุยเราไม่อยากให้มันมีปัญหากัน
ถ้ามันผิดอะไรอ่ะค่อยค่อยหลังมาจบค่อยมาคุย
อืมคุยกันลองลองเข้าใจกัน
แต่อันนี้ไอ้ตั้มบอกว่าเรื่องเก่าๆคืออะไร
แล้วไม่แล้วแล้วอย่างนั้นทำไมไอฮอนถึงมันโดนอ่ะพี่
ไอ้ฮอนมัน story ล่าสุดหรือเปล่าเฮ้ยมันเล่น real time นะเว้ย
ก็ก็ใช่ไงพี่ก็มัน real time ไง
เออที่ที่คุยกันอยู่คือเรื่องอะไรเรื่องเก่าๆที่จะโยโยนกันมาเล่นใช่ไหม
มันเก่ามันคือเรื่องไหนอะพี่ ถ้าพี่รู้พี่พี่ต้อง
ไปถามในแก๊งเขือว่าว่าตอนนี้แก๊งเขือทำอะไรอยู่อ่ะอ่ะ
หมายถึงหมายถึงเรื่องไหนอะพี่
อืม
ไม่รู้
อย่า
เรื่องบักมี่เหรอ
ก็ไปถามเขือเขือไปไป
ผมก็
เรื่องเรื่องบัก
ถามนี่ในในใน
งงไงว่าว่า
มี่เหรอ
เออมีมีใครบ้างล่ะพี่ไม่รู้
ตอนแรกอ่ะมีมีอะไรอ่ะอยากอยากให้คุยกันก่อนไง
ไม่ไม่เรื่องบักมี่ใช่ไหม
อ่าใช่มีมีหนึ่งในนั้นคือมีมี่
อ่ะแล้วแล้วมันแล้วมันเก่าตรงไหนพี่ถ้าเรื่องบักมี่
ไม่ไม่รู้มี่ของมี่ไม่รู้มันมีไอเมโลอะ
เมโลคือเรื่องอะไรแต่ผมไม่รู้ผมรู้แค่เรื่องบักมี่เพราะว่าเพราะว่าเรื่องบักมี่ไม่ได้เก่าเลยเรื่องบักมี่ก็ล่าสุดเหมือนกันที่ผมรู้คือเรื่องเดียวคือเรื่องบักมี่
ไม่ก็ใช่ไงก็ถึงบอกนี่ไงว่า ก็เลยก็เลยบอกว่า ก็เลยบอกว่าจะจะเล่นเรื่องเก่าๆถูกไหมก็เลยถามเนี่ยเพราะมันไม่ได้มีมี่
เพราะบักมี่ก็บักบักบักมี่ก็คือเหมือนเหมือนฮอนเลยที่ผมรู้แค่เรื่องเดียว ก็ทนายเหมือนกันก็เรื่องเดียวกันถูกไหม
อืม
ไอ้มี่ไอ้มี่โอเคถ้ามีของมี่เรื่องอะไรก็คือว่าไปตามนั้นแต่ว่าของพวกเมโลหรืออะไรพวกเนี้ย
ของเมโลผมไม่รู้เลย
เมโลไม่รู้
อืม
ที่จะยกมา
ไม่ได้ไม่ได้ยกแต่แต่
เมโลคืออะไร
เมโลยังไม่รู้เลยคืออะไร
มันทำอะไรมันทำอะไรอ่ะไอเมโลอ่ะ
ไอ้ยผมไอ้ยผมจะตอนเนี้ยผมไม่รู้เหมือนกันก็คนในแก๊งพี่อะมันทำอะไรล่ะ
ก็กูถามไปแล้วมันไม่มีใครต้อบกูเลยพี่ไม่ในกลุ่มแล้ว
ผมก็ไม่รู เออก็แล้วผมจะรู้ได้ไงอ่ะ
เออก็มึงถามเอ้าก็มึงถามกูไอ้เมโล
เอาผมก็ต้องมาถามพี่ไหมล่ะมันเป็นคนในแก๊งพี่พี่มาแจ้งนะ
เอ้ยกูรู้แล้วกูรู้แล้วว่ามันเป็นคนในแก๊งแต่กูไม่รู้มันแจ้งเรื่องอะไร
เอาเอางี้งั้นงั้นงั้นก็ไม่เป็นไรพี่ถ้ามันคุยกันเออแบบแบบอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ก็แล้วแต่พี่อ่ะ ก็เดี๋ยวรอมันขึ้นมาแค่นั้นเองว่ามันจะเป็นแบบอันไหนบ้าง
ไม่เรื่องบักมี่เรื่องบักมี่รู้อย่างเดียวแต่เมลโลไม่รู้
อืม
โอ้ยเฮีย
อ่ะแล้วพี่จำไม่ได้ตอนที่ได้ไปคุยมันมีเรื่องอะไรบ้างอ่ะพี่อ่ะพี่พี่จำไม่ได้เลยเหรอ
ไม่
ให้ผมพูดชื่อได้ไหมอ่ะอ่ะผู้พี่เฟรมอ่ะหรืออะไร
คืออะไร
อ่ะเอองั้นช่างแม่งงั้นอ่ะจบ
โอ้กูงงตึ๊บเลยว่ะ
แจ้งไม่รู้ก็ช่างแม่งงั้นอ่ะ
เออพี่
ยังไม่มีใครคุยเรื่องไอเมโลอะไรเลยพี่
เออพี่เกณฑ์มานี่หน่อยไอเมโลนี่คืออะไร
ยังไม่รู้เลย
เอาพูดตรงๆเลยพี่
ไอไอเมโลนี่ไอเมโลนี่
มันมันมันไปทำอะไรอ่ะ
ไม่
แต่เรื่องไอ้บักมี่อ่ะไอ้บักมี่อ่ะผมเพิ่งได้ยินจากปากไอ้เขือเนี่ยคืออะไรเขือไปไปไอ้เมโลไอ้ไอ้บักมี่มันไปทำอะไรอะ
ก็บักมี่ก็บักมี่ก็ snipe ไงเหมือนคดีเดียวกับฮอนเลย
พี่พอพอพอพี่เกตไปให้มันถูก
มัน snipe แล้วยังไง
ไม่ให้มันว่า
แล้วใครไปแจ้งอะ
ก็ได้ช่างมัน
แป๊บนึงแป๊บนึง
ก็ real time เหมือนที่พี่ตั้มพูดไงเรื่องบักมี่อ่ะ
เออ
อะไรวะ
อ่ะมันมันมันถ้ามันผิดมันมันผิดกฎอย่างนั้นนะถ้าไอ้ฮอนโดนไปอ่ะก็มันก็ไปแจ้งคืนอย่างนั้นมันก็เสมอกัน
มาแล้วกูได้ อี เอ็ม พี มาสิบอัน
อ่ะแล้วแล้วไอ้เมโลคือใครอ่ะ
เมลโลผมไม่รู้เลยเรื่องเมลโลอ่ะ
เขาแต่ไม่มีใครรู้จริงๆเรื่อง
ไม่รู้
เมโลอ่ะไม่รู้ว่าเรื่องอะไรแต่บักมี่
มันเป็นอะไรของมันอะ
เขือรู้ว่าเรื่องอะไร
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่รู้มันว่ะ
พี่กบสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ อะไรนะครับไม่
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสักคงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝงเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยของแกกูยังไม่ลงแขกไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึงสองร้อยของกูเต็มตู้ไอ้หน้าเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยัดตะขอร้อยให้ร้อย